สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพฤหัสที่ 13 มิถุนายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นลิเอสตาพบริเวอร์เพลท คู่ที่ 2 จะเป็นโบฮีเมียนพบเดอรี่ซิตี้ และคู่สุดท้ายจะเป็นเอสปานยอลพบสปอร์ติ้งคิคอน ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบวกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @ong98 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างริเอสตาพบริเวอร์เพลทก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ริเอสตาแข่ง 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 23 ของตาราง ส่วนทางด้านริเวอร์เพลทแข่ง 14 นัด ชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนริเวอร์เพลทที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านริเอสตาที่เป็นฝ่ายแพ้ 1 นัดใน 1 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 นัด ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากริเอสตาแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำ 2 เสมอ 2 ส่วนทางด้านลิเวอร์เพลทแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านลิเอสตาแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์ต่ำ 3 เสมอ 3 ส่วนทางด้านลิเวอร์เพลทแข่ง 6 นัดหลังสุด ชนะราคาบอล 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดลิเวอร์เพลทบุกไปเอาชนะ 0-3 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างโบฮีเมียนพบเดอรี่ซิตี้ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า โบฮีเมียนแข่ง 18 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ส่วนทางด้านเดอรี่ซิตี้แข่ง 22 นัดชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนเดอรี่ซิตี้ที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านโบฮีเมียนที่เป็นฝ่ายชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 6 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโบฮีเมียนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านเดอรี่ซิตี้แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 1 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านโบฮีเมียนแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านเดอรี่ซิตี้แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาดเดอรี่ซิตี้บุกไปเอาชนะ 1-2 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างเอสปันยอนพบสปอร์ติ้งคิคอน ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า เอสปันยอนแข่ง 42 นัดชนะ 17 เสมอ 18 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งคิคอนแข่ง 42 นัดชนะ 18 เสมอ 11 แพ้ 13 อยู่อันดับที่ 5 ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองมาทางฝั่งเจ้าบ้านเอสปันยอนที่ได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้าน จะอาศัยเสียงเชียร์เปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเอสปันยอนที่เป็นฝ่ายชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 ใน 10 เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 เสมอ 2 ต่ำ 4 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเอสปันยอนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 6 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งคิคอนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านเอสปันยอนแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านสปอร์ติ้งคิคอนแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดเอสปันยอนเปิดบ้านเอาชนะ 3-1 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย